แก้วปวกทรายทองและทรายเงินจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แหวนวงนี้มีขนาดเม็ดอยู่ที่ 1.6 คูณ 2 เซนติเมตรค่ะนำมาขึ้นเรือนด้วยเงินยูโรสีทองค่ะ ตัวเรือนมีลวดลายมังกรฉลุนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ เป็นแหวนที่ทรงเรือนแข็งแรงนะคะ นี่คือด้านหลังแก้วค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะ เป็นแก้วปวกทรายค่ะ เป็นทรายทองนะคะ และทรายเงินค่ะ เนื้อแก้วสวยใสไร้ตำหนิเลยนะคะ มองลอดเข้าไปค่ะ เราจะเห็นนะคะว่ามีปวกทรายทองค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยค่ะ เมื่อต้องกับแสงนะคะ ประกายสีทอง จะสะท้อนออกมาให้เราเห็นความสวยงามมากมายเลยทีเดียวค่ะ และพื้นแก้วนะคะ มองลึกๆเข้าไปค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่ามีทรายเงินร่วมด้วยค่ะ แต่ว่าทรายทองค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะนำมาต้องกับแสงกลิ้งกับแสงค่ะ จะเห็นนะคะว่ามีประกาย สะท้อนสวยงามยิ่งมองยิ่งลึกค่ะ ยิ่งมองนะคะ ยิ่งเห็นประกายที่งดงามสะท้อนออกมาให้เห็นค่ะ แก้วปวกทรายนะคะ เป็นแก้วที่ไม่ลอยฟูค่ะ ถ้าเป็นปวกลอยนะคะ เขาจะเป็นลอยฟูขึ้นมา ถ้าเป็นปวกทรายเขาจะนอนอยู่ที่ก้นแก้วค่ะ และเป็นการมองสะท้อนลอดลงไปให้เราเห็นค่ะว่ามีมลทินแร่ที่อยู่ด้านในสะท้อนให้เราเห็นนะคะ ต้องกับแสงค่ะ ต้องกับแสงแดดนะคะ ตรงนี้จะเห็นค่ะว่า เป็นแสงแดดอ่อนๆ ส่องเข้าไปนะคะ จะเห็นมีสีทองค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยค่ะ ยิ่งนำมาขึ้นเรือนด้วยเงินยูโรสีทองนะคะ ก็จะทำให้ตัวแหวนมีความสวยงามและโดดเด่นมากๆเลยค่ะ มองไกลๆนะคะ เราจะเห็นค่ะว่ามีปวกทรายเงินร่วมด้วยนะคะ ปูตรงพื้นค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะ มีมลทินแร่เต็มเม็ดเลยค่ะ มองไม่ทะลุผ่านแก้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าด้านหลังของแก้วจะเห็นเป็นมลทินแร่นะคะ ท้องแหวนค่อนข้างจะหนาค่ะ ตัวเรือนสวยงามโค้งรับกับนิ้วได้สวยเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราใส่นะคะจะเห็นค่ะว่าเป็นเรือนสีทอง และเนื้อแก้วก็เป็นสีทองด้วยค่ะ มีความโดดเด่นมากเลยนะคะ คิดว่าจำนวนเม็ดทรายค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย ไม่สามารถที่จะนับได้ใช่ไหมคะ ปวกทรายทองก็เช่นเดียวกันค่ะ เราไม่สามารถที่จะนับจำนวนของปวกทองได้เลย นั่นหมายความว่าอิทธิคุณโดดเด่นทางด้านเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ โชคลาภโอกาสที่หลั่งไหลเข้ามาโดยที่เราไม่สามารถที่จะนับจำนวนได้เลยค่ะ คนโบราณยังมีความเชื่ออีกนะคะว่าถ้าหากผู้ใดสวมใส่แก้วปวกทองปวกเงินนะคะ จะช่วยเรื่องการค้าขายค่ะ ช่วยเรียกทรัพย์กักทรัพย์ ความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพย์สินเงินทองค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยค่ะ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นความเชื่อที่เล่าขานสืบกันมาตั้งแต่โบราณค่ะ และปวกทรายเม็ดนี้มีความสวยงามลงตัวมากๆเลยทีเดียวนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจนะคะ แก้วปวกทอง แก้วปวกทรายทอง แก้วปวกทรายเงินวงนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะสแกน QR Code บนหน้าคลิปได้เลยค่ะ ติดต่อสอบถามกับแอดมินได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ